สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะครู Pop Digital Selling ค่ะ ป๊อปทำเพจครู Pop Digital Selling มาก็เกือบเกือบ 3 ปีแล้วนะ ที่สำคัญคือมีคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองประมาณเกือบ 50 คอร์สแล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ Expert Business หรือธุรกิจความรู้คืออะไร หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว ซึ่งบ้านเราไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่มีคนทำมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วโกยรายได้ไปกันเป็นหลักร้อยล้านก็มีจากธุรกิจความรู้ จริงๆเขาอยากจะบอกว่า basic ที่สุดของธุรกิจความรู้ เราทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นได้ ง่ายๆเลยก็คือ 1 เรื่องทำคอร์สออนไลน์สอน 2 คือคุณทำอีบุ๊กขาย 3 คือคุณทำ audiobook ขาย และธุรกิจความรู้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันก็คือการที่เราแชร์ประสบการณ์ หรือเรื่องที่เราถนัดหรือเรื่องที่เราชำนาญ สร้างออกมาส่งต่อความรู้นั้นให้กับคนที่เขาสนใจจะเรียนสนใจที่อยากจะรู้เหมือนที่คุณทำเอาง่ายๆว่าคุณทำเป็นเขาอยากทำแบบที่คุณเป็น คุณก็แค่สอนเขาหรือแชร์ประสบการณ์ให้เขาแค่นั้นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือธุรกิจความรู้ในระดับ basic ที่คุณเองก็ทำได้ เรียนแล้วได้อะไร ที่แน่ๆป๊อปบอกเลยสิ่งที่คุณจะต้องได้คือคุณจะต้องได้ product เป็นของตัวเอง ถ้าคุณสนใจเรื่องทำคอร์สออนไลน์ขาย คุณก็เลือกคอร์สออนไลน์ มันก็จะได้คอร์สออนไลน์ออกมาค่ะ ถ้าคุณอยากได้อีบุ๊กคุณก็จะสามารถผลิตอีบุ๊กของตัวเองแล้วขึ้นไปวางขายบนเว็บไซต์ต่างๆได้ด้วย ถ้าคุณอยากได้ audiobook คุณก็จะมีหนังสือเสียงของคุณ ที่คุณสามารถเอาไปลงพอดแคสต์ได้ และคุณยังสามารถที่จะเอา audiobook ขึ้นไปขายบนเว็บได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณสนใจไม่ว่าจะเป็นสอนทำคอร์สทำอีบุ๊กหรือ audiobook คุณจัดได้เลยค่ะ เลือกได้เลยแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณถนัดก่อน สิ่งที่คุณสนใจก่อน แล้วแต่ละอย่างต่างกันยังไง เอาง่ายๆว่าถ้าเป็นคอร์สออนไลน์กระแสนิยมมากที่สุดในตอนนี้ เพราะ1คือคนเรียนเห็นหน้าเราเข้าใจง่าย แล้วถ้าไม่ชอบออกกล้องจะทำได้ไหมทำได้ค่ะ ในคอร์สก็มีบอกด้วย มีเทคนิคบอกด้วยคนไม่ชอบออกกล้องจะทำยังไง แล้วอยู่ที่ว่าคุณอยากได้ product แบบไหน แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ถนัดที่จะทำคลิปเลยคุณไม่อยากทำคลิปคุณ ไม่รู้เรื่องโปรแกรมใดๆ คุณขอไปทำอีบุ๊ก อีบุ๊กก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่สามารถจะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ เพราะมันจะได้เอาไปเป็นตัวหนังสือสำหรับคนชอบอ่าน ข้อดีของอีบุ๊กคือคนชอบอ่านแล้วก็ทำง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรยุ่งยากมากมาย ในคอร์สเนี่ยก็จะสอนให้คุณทำหนังสือของคุณ คอร์สอีบุ๊กคุณจะต้องได้อีบุ๊กของคุณแล้วผลิตได้ง่าย แล้วคุณก็เอาขึ้นไปขายบนตลาดได้ด้วย ส่วน audiobook มันก็จะแตกฉีกออกไปอีกนิดนึงก็คือคุณสามารถที่จะทำไฟล์นี้แล้วเอาสามารถไปไว้อยู่บนพอดแคสต์ได้ด้วยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะไปสร้างรายได้จากพอดแคสต์และถัดมาก็คือคุณสามารถที่จะเอาทั้งหมดนี้ทั้งคอร์สออนไลน์อีบุ๊ก audiobook มารวมกันก็ได้ เป็นสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ product ของคุณแค่นั้นเองค่ะ ไม่เก่งเทคโนโลยีทำได้ไหม ป๊อปบอกเลยทั้ง 3 คอร์สนี้คุณทำได้แน่นอน ถ้าจะเป็นคอร์สออนไลน์ เอาเป็นว่าคุณยังไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมาย ป๊อปจะสอนคุณตั้งแต่สิ่งที่คุณมี คุณมีมือถือคุณใช้มือถือได้เลย ถ้าคุณมีคอมคุณก็ใช้คอม ถ้าคุณมีกล้องคุณก็ใช้กล้องค่ะ หรือจะเป็นอีบุ๊กขอแค่มีคอมเครื่องเดียวก็พอ หรือถ้าคุณจะทำ audiobook คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคุณก็ทำได้แล้ว ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเก่ง หรือว่าเป็น professional ด้านเทคโนโลยี เราสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานและเหมาะมากสำหรับคนที่จะเริ่มต้นแล้วไม่ได้มีเทคโนโลยีมากมาย เพราะบางครั้งเทคโนโลยีก็ไม่ได้ทำให้คุณทำงานเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณคล่องแล้วคุณชำนาญแล้วเทคโนโลยีมันถึงจะมา support คุณเท่านั้นเอง แต่ถ้ามือใหม่ป๊อปแนะนำเลยคุณอย่าเพิ่งปวดหัวกับการมีเทคโนโลยีเยอะๆ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเก่งเทคโนโลยี คุณจะสร้างธุรกิจของคุณด้วย2มือกับอุปกรณ์ที่คุณมีได้เลยค่ะ มีธุรกิจไม่กี่อย่างหรอกนะคะ ที่คุณจะสามารถลงทุนไม่กี่บาท แต่สร้างรายได้แบบ 10 เท่า100 เท่า แล้วแต่ว่าคุณจะไฟท์มันจนถึงจุดไหน และมีไม่กี่ธุรกิจหรอกนะคะ ที่จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มหลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้านตามที่คุณต้องการ และที่แน่ๆ ธุรกิจนั้นคือธุรกิจความรู้ จากประสบการณ์ที่ป๊อปทำมาสามารถและมั่นใจการันตีคุณว่าธุรกิจความรู้คืออีกหนึ่งธุรกิจที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินลงทุนเป็นแสนเพื่อที่จะเปิดร้าน คุณสร้างธุรกิจจาก2มือกับอีกอุปกรณ์ที่คุณมี สามารถสร้างรายได้เพิ่ม 10 เท่า 100 เท่า เอาเป็นว่าคุณอยากได้เท่าไหร่ คุณตั้งเป้าหมายแล้วถ้าคุณไฟท์กับมันจนไปถึงจุดที่คุณอยากจะได้มันถึงแน่นอนค่ะ และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ คุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะสร้างธุรกิจความรู้ของคุณจาก product ไหน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กหรือ audiobook นะคะ หรือคุณจะรับไปทั้งเซตเลยก็ได้ 3 คอร์สคุณจะได้ราคาพิเศษ ถ้าสนใจทักไปได้เลยนะคะที่ Line @digitalselling แล้วบอกน้องว่าพี่สนใจเซต Expert Business หรือธุรกิจความรู้อะไรก็ได้ เดี๋ยวน้องจะส่งข้อมูลให้เองนะคะที่สำคัญคือถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่ม แต่ยังทำงานแบบเดิม ทำเรื่องเดิม ทำชีวิตของคุณแบบเดิม คุณก็จะมีรายได้เท่าเดิม แต่ถ้าคุณเริ่มอะไรใหม่ๆ ควบคู่กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ โอกาสที่คุณจะมีรายได้เพิ่ม มันมีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ทักไปเลยนะคะ ที่ Line @digitalselling ป๊อปรอ support พวกคุณอยู่อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคอร์สนะคะ บ๊ายบาย